สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ครัวหมอลำเสียงวิหคนะคะได้ผัดหน่อไม้ใส่ไก่นะคะ พี่น้องคล้ายๆผัดกะเพราเดี๋ยวจ้ะแต่ว่าเพิ่นใส่หน่อไม้ใส่ไก่นะพี่น้องเนาะเบิ่งดูเป็นแต่แซ่บบ่ค่ะอืมพี่น้องเบิ่งดูล่ะ กับข้าวเที่ยงนี่นะจ๊ะพี่น้องครัวหมอลำเสียงวิหคนะคะมากินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งดูล่ะโอ้เป็นแต่แซ่บคักหอมใบกะเพราพี่น้องเอ้ย หัวหน้านกเลี้ยงดีค่ะพี่น้องมาเด้อมากินน้ำกันเด้อทางไก่ทางไก่กันเลยแวะมาเด้อ มันผักหมอลำเสียงวิหคนะคะ พี่น้องเบิ่งดูล่ะโอ้ย เพื่อนนี้ก็ขอแซ่บแซ่บจ้าลุงน้องอ้วนเอาอ้วนเอาพี่น้องมาเบิ่งเด้อค่ะดู ผัดหน่อไม้ใส่ไก่ใส่อันใบกะเพราพี่น้องมาเบิ่งดูกันแหน่ <laughs> พ่อกันเลยโอ้ย
เอาดูไร นี่อะไรนะมีเขาปาก จะบอกนะนะ
พี่น้องมาเด้อ
โอ้ยคือว่ากระเด็นเข้าปากคน
อ๋อ มึงดูพี่น้องเป็นแต่แซ่บครับพี่น้อง มาเด้อค่ะมาเด้อผัดกะเพราเด้อผัดกะเพราอัน ไก่ใส่หน่อไม้ใส่อันใบกะเพราเด้อพี่น้องเด้อครัวมาต้องเสียงหกมือนี้แล้วกินไม่ได้เป็นแต่แซ่บพี่น้องเบิ่งดูล่ะโอ้ยมาเด้อเบิ่งดูล่ะพี่น้อง
เห็นไกลบ่ล่ะ
เป็นแต่แซ่บครับพี่น้องเบิ่งดู
เห็นตรงไกลบ่
เห็นค่ะเห็นค่ะพ่อเป็นแต่แซ่บคักอืม